ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ Breaking News ประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม แข้งทีมชาติไทยชุดใหญ่ลุยศึกฟุตบอลคิงส์คัพ สองพันยี่สิบสาม นะ โดยการนี้ประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม แข้งทีมชาติไทยชุดทำการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ สี่สิบเก้า ที่จังหวัดเชียงใหม่ ปรากฏว่ามาโน่โปรกิ้งเซอร์ไพรส์เรียกตัวปกเกล้าอนันต์หนึ่งแข้งตัวเก่งยุคซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง ติดทีมในครั้งนี้ด้วย พร้อมกับเซอร์ไพรส์แข้งใหม่เรียกตัวจิรวัฒน์วังทพันธ์นะฮะในด่านจอมหนึบจากจงอางพยอง ขอนแก่นยูไนเต็ดติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นครั้งแรกในครั้งนี้อีกด้วย โดยการนี้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยพระบรมราชูปถัมภ์ประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม นักฟุตบอลชายทีมชาติไทย เข้าร่วมแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ สี่สิบเก้า ที่จังหวัดเชียงใหม่ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง สิบ กันยายน โดยการนี้มีรายชื่อ ยี่สิบสาม นักเตะทีมชาติไทยดังต่อไปนี้ เริ่มไปที่ผู้รักษาประตูก็จะเป็นฉัตรชัยบุตรพรหมจากสโมสรบีจีปทุม จิรวัฒน์วังทพันธ์จากสโมสรขอนแก่น ปฏิวัติคำหมายจากสโมสรทรูแบงคอกกองหลังก็จะมีพีรพัฒน์โนชยาจากสโมสรทรูแบงคอกธีรทันอาธีรทรบุญมาทันจากสโมสรบุรีรัมย์ พรรษาเหมิบูลจากสโมสรบุรีรัมย์ กฤษดากาแมนจากสโมสรชลบุรี เอฟซี นิโคลัส มิเกลสันจากสโมสร โอ บี โอเดนเซ่ เฉลิมศักดิ์อาคีจากสโมสรการท่าเรือ เอฟซี เอเรียชเดอรอจากสโมสรกาอาบารียูไนเต็ด และก็นิติพงษ์เสรานนท์จากสโมสรทรูแบงคอก กองกลางก็จะมีสารัตอยู่เย็นจากสโมสรบีจีปทุม ธิติพันธ์พ่วงจันทร์จากสโมสรทรูแบงคอก บดินทร์ผาราจากสโมสรการท่าเรือ เอฟซี รุ่งรัตน์ภูมิจันทึกจากสโมสรทรูแบงคอก วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญจากสโมสรการท่าเรือ เอฟซี ชนาธิปสงกรสินจากสโมสรบีจีปทุม ปฐมพลเจริญรัตนพิรมจากสโมสรการท่าเรือ เอฟซี ปกเกล้าอนันต์จากสโมสรทรูแบงคอก และก็วีรเทพป้อมพันธ์จากสโมสรเมืองทองในครั้งนี้ ต่อมาตำแหน่งกองหน้าก็จะเป็นสุภโชคสารชาติจากสโมสรคอนไซสโปร ปรเมศอาวิไลจากสโมสรเมืองทอง และก็ธีรศิลป์แดงดาจากสโมสรบีจีปทุมสำหรับนักกีฬาที่มีรายชื่อดังกล่าวจะเดินทางมารายงานตัวที่โรงแรมโนโวเทลรังสิตวันที่ สามสิบ สิงหาคม เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที และจะลงฝึกซ้อมร่วมกันที่สนามอายามาโอกะฮานาสกะก่อนเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่วันที่ สี่ กันยายนที่จะถึงนี้ สำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ สี่สิบเก้า จะแข่งขันกันที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี โดยผลการจับสลากประกบคู่รอบรองชนะเลิศมีดังต่อไปนี้รอบรองชนะเลิศแข่งขันในวันที่ เจ็ด กันยายน รอบรองชนะเลิศก็จะมีเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที อิรักพบอินเดีย และก็ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ไทยพบเลบานอน ส่วนรอบชิงอันดับสาม และรอบชิงอันดับชนะเลิศนะฮะ แข่งขันในเวลาวันที่ สิบ กันยายน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ทีมที่แพ้ของทีมกรุ๊ป เอ เจอกับทางทีมที่แพ้ของทีมกรุ๊ป บี ส่วนเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที คู่ชนะระหว่างกรุ๊ป เอ กับทางกรุ๊ป บี โดยทุกแมตช์การแข่งขันจะถ่ายทอดสดไทยรัฐทีวีและก็ เอ เอส Play ครับ ก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์พวกเขากันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวกันดีกว่าครับ กันยายนนี้ทีมชาติไทยสโมสรรายการสำคัญบอกได้เลยว่าแน่นเอียดนะ โดยปฏิทินการแข่งขันของทีมชาติไทยหวนกลับมากันอีกครั้ง โดยเฉพาะการแข่งขันรายการทวีปในเดือนกันยายนอัดแน่นไปด้วยความเข้มข้นทั้งการแข่งขันในช่วงฟีฟ่าเดย์ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกและก็ชิงแชมป์สโมสรเอเชียนี่คือเดือนที่อุดมไปด้วยโปรแกรมการแข่งขันสำคัญมากมายของเหล่านักเตะทีมชาติไทยสโมสรไทยที่ต้องเดินหน้าไปให้ถึงเป้าหมายในครั้งนี้ โดยโปรแกรมทีมชาติไทยกับสโมสรไทยในช่วงกันยายนนั้นก็จะมีวันที่สามกันยายนไทยเจอกับทางแคปิตอลออสเตรเลียฟุตบอลหญิงอุ่นเครื่อง ห้า กันยายนไทยพบบาห์เรนฟุตบอลหญิงอุ่นเครื่อง หก กันยายนไทยพบฟิลิปปินส์ ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือก เจ็ด กันยายนไทยพบเลบานอนคิงส์คัพ สองพันยี่สิบสาม เก้า กันยายนไทยพบบังคลาเทศ ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกที่จังหวัดชลบุรี สิบ กันยายนไทยพบอิรักและก็อินเดียในศึกคิงส์คัพ สองพันยี่สิบสาม สิบสอง กันยายนไทยมาเลเซีย ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกชลบุรี สิบเก้า กันยายนไทยเจอกับทางอิหร่านฟุตบอลหญิง ยู สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกที่บุรีรัมย์ สิบเก้า กันยายน อุลซานฮุนไดเกาหลีใต้ บีจีปทุม เกม เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสาม สิบเก้า กันยายนไทยพบบาห์เรนฟุตบอลชายเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศจีน ยี่สิบ กันยายน ไลออนซิตี้ สิงคโปร์ พบกับทางแบงคอกยูไนเต็ดนะฮะ ในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบ กันยายน บุรีรัมย์เจอกับทางเจ้อเจียง เอฟ ซี จากจีน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ด กันยายน ไทยพบอินเดีย ฟุตบอลหญิง ยู สิบเจ็ด ปี ยี่สิบเอ็ด กันยายน ไทยพบเกาหลีใต้ ฟุตบอลชายเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม กันยายน ไทยพบเกาหลีใต้ ฟุตบอลหญิง ยู สิบเจ็ด ปี ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือก ยี่สิบสี่ กันยายน ไทยพบคูเวต ฟุตบอลชายเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง ที่จีน ยี่สิบสี่ กันยายน ไทยพบอินเดีย ฟุตบอลหญิงเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศจีน และก็ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ไทยพบไต้หวัน ฟุตบอลหญิงเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศจีนนะ นี่ก็เป็นโปรแกรมแน่นเอียดของทีมชาติไทยนะฮะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมมานกันดีครับ อาจยังไงซนฮึงมินนำทัพเกาหลีใต้อุ่นฟีฟ่าเดย์กันยายนที่จะถึงนี้ โดยทีมชาติเกาหลีใต้ภายใต้การคุมทัพของเจเกนคริสมันกุนซือชาวเยอรมันประกาศเรียกนักเตะลงทำการแข่งขันช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนกันยายน โดยการจะบุกไปเล่นที่ยุโรป สอง เกม ประกอบไปด้วย เจ็ด กันยายน พบเวลส์ และก็ สิบสอง กันยายน พบกับทางซาอุดิอาระเบีย โดย ยี่สิบห้า นักเตะทีมชาติเกาหลีใต้ชุดนี้เป็นนักเตะที่ค้าแข้งอยู่ที่ต่างแดนถึง สิบสี่ รายด้วยกัน ส่วนที่เหลืออีก สิบเอ็ด รายนั้นเป็นนักเตะที่โลดแล่นในเวทีเคลีก ส่วนรายชื่อนักเตะทีมชาติเกาหลีใต้ก็จะมีดังต่อไปนี้ ผู้รักษาประตู คิมซึงกยู จากทางอัลซาฟ ซาอุดิอาระเบีย โจฮยอนวู จากทางอุซานฮุนได คิมจุนฮอง จากการกิมซอนซังมู ส่วนกองหลังก็จะเป็นคิมยองกอน จองซึนฮยู โซยังวู จากทางอุซานฮุนได คิมมินแจ จากไบเยิร์นมิวนิก อีกีเจ จากสุวรรณซัมซุง คังซังวู จากปักกิ่งกัวอัน อันฮยองบึม จากทางชนบุคฮุนได คิมจูซุง จากทาง เอฟ ซีโซล และคิมจีซู จากทางเบรนท์ฟอร์ด อังกฤษนะฮะ ต่อมาตำแหน่งกองกลางก็จะเป็นซงฮึงมินจากสเปอร์ อังกฤษ อีแตซุง จากไมซ์ เยอรมนี หวังฮีซาน วูฟแฮมตัน อังกฤษ หวังชินยอม โอลิมปิกอส กรีซ มูซึงมิน ชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ อีดองชอง จากอุซานฮุนได ฮองยุกซอง จากเกน เบลเยียม ปรักยองวู อันไอ จาก ยู เอ อี อีซุงมิน จากกวางจู และก็ยางฮายุนจู จากทางเชลติก สกอตแลนด์ ส่วนกองหน้าก็จะเป็นหางจุยโจ จากนอตติงแฮมฟอเรสต์ อังกฤษ โซกุยชุง จากมิเทอร์แลนด์ เดนมาร์ก และก็โอฮยอนซู จากเชลติก สกอตแลนด์ในครั้งนี้นั่นเองนะ เป็นว่างานนี้นะผมก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ เอาได้ยังไงจุดสูงสุดนักฟุตบอล ที่ประวัติปลื้มมีชื่อติดทีมชาติไทย ขอเก็บประสบการณ์ตรงนี้ให้ได้มากที่สุดนะ โดยความฝันอันสูงสุดของจิรวัฒน์วังทพันธ์นะฮะ ปลื้มปิ่มมีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ เป็นครั้งแรกในชีวิตการค้าแข้ง รับเป็นเกียรติมากเลยนะ เพราะเป็นจุดสูงสุดของนักฟุตบอลอาชีพ วางปัดเป้าพัฒนาฟอร์มการยืนเฝ้าเสา เก็บเกี่ยวประสบการณ์กับทัพช้างศึกในครั้งนี้ให้ได้มากที่สุดนะ หลังจากที่ทางพีทจิรวัฒน์วังทพันธ์นะฮะผู้รักษาประตูจอมหนึบของสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ดได้เซฟอุตลุดช่วยทีม ยังไม่แพ้ใครหลังออกสตาร์ทในลีกศึกไทยลีกหนึ่งในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม มาแล้ว สาม เกม จนไปเข้าตาอเล็กซานเดร์ มาราโนโพกิงกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่ทำให้เขามีชื่อก้าวขึ้นมาติดทัพช้างศึกเป็นครั้งแรก ลุยศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ สี่สิบเก้า ที่จังหวัดเชียงใหม่ระหว่างวันที่ สี่ ถึง สิบ กันยายนนี้ล่าสุดนั้นจิรวัฒน์วังชพันธ์ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงการมีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่และนะว่ามันเป็นจุดสูงสุดของนักฟุตบอลอาชีพครับผม ผมถือว่าเป็นเกียรติมากที่มีโอกาสติดทีมชาติไทยครั้งนี้ ส่วนผมเองก็ต้องพยายามปรับปรุงหลายอย่าง เช่น การเปิดบอล การออกบอล และการออกมาร่วมเล่นกับกองหลังในครั้งนี้ นั่นเองครับโดยผู้สื่อข่าวก็สอบถามไปอีกนะว่าด้วยฟอร์มการเฝ้าเสาในช่วงนี้ของตนเองเนี่ยเป็นฟอร์มที่ดีสุดแล้วหรือยัง มือกาววัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ก็ได้กล่าวนะว่า ผมคิดว่ายังสามารถดีได้ดีกว่านี้อีกครับ ผมยังพัฒนาไปได้ไกลอีกครับ ผมฝากแฟนบอลชาวไทยช่วยเป็นกำลังใจให้กับผมกันด้วย ผมจะพยายามทำตรงนี้ให้เต็มที่ และเก็บประสบการณ์ในครั้งนี้ให้ได้มากที่สุดในครั้งนี้ครับสำหรับทางจิรวัฒน์นะฮะ ก็เป็นมือกาวลูกหลานชาวจังหวัดขอนแก่น ที่อยู่กับทางทัพจงอางพยองมาตั้งแต่เยาวชน ลงเล่นในลีกอาชีพทุกระดับชั้นตั้งแต่ไทยลีกสี่เลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงไทยลีกหนึ่งให้กับสโมสรผ่านการลงเฝ้าเสาบนเวทีสูงสุดของเมืองไทยไปแล้วทั้งสิ้น สามสิบเจ็ด นัดด้วยกันและยังถือเป็นคนแรกที่ทำผลงานให้กับสโมสรจนมีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยนะเป็นว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์น้องๆกันด้วยครับสู้ๆนะฮะและนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ